เออ เอาละเราขุดเออ มันจะขุดยากเลยเนี่ยหินมาช่วย อะไรวะเนี่ย ปลูกไม่ปลูกปลูกนี่นะ ปลูกที่เดิมสินี่เฮ้ย นี่ปลูกตรงไหนปลูกตรงนี้ งั้นปลูกตรงนี้ดีกว่า โอเค เอาล่ะผู้ช่วยผมต้องการเอ่อ ไดมอนด์ไม่ใช่ ผมต้องการที่ขุดที่ขุด อย่าฆ่าไปพี่เปลืองนะ เอาที่ขุดมาสิช่วยเออ เอาล่ะผู้ช่วยแล้วก็คราฟแค่สติ๊กอย่างเดียวนะเพราะว่าเราต้องวางแผนก่อนถ้าเรามีที่ขุดเราไม่ต้องการไม้แล้วเราก็แค่มีที่ขุดผู้ช่วย ขุดต้องสองอันเลยเหรอผู้ช่วยมีไม้ยันแล้ว อย่าบอกว่ามันเป็นสูตรนั้นหรือเปล่าเป็นสูตรนั้นหรือเปล่า เออ มึงทำอย่าทำหน้างั้นผมวางเวง ทำไมบล็อกดีทำไมบล็อกดีวะเนี่ย ช่างมาแล้วกัน เออค้าง โอเคโอ้ ว้าวมาปุ๊บก็บล็อกนี่เลยเหรอนี่มัน Minecraft อะไรวะเนี่ย Minecraft โกเล็กๆเอาช่วย ขุด ขุดยานนานเลย เออ ผู้ช่วยขุดก็เจอถ้ำนะเฮ้ยถ้ำ อย่าลงไปผู้ช่วยของหาย เออ สวยแหละผู้ช่วย ลงไม่เลยเหรอ ไม่นะไม่นะ ไม่เป็นไรผู้ช่วย อย่ามาคิดว่าบังอาจนะ <laughs> บ้านมีครับนี่บ้านเราก็มีไม้เนี่ยขอบขอบริมริมเนี่ยเอาเพื่อทำไร เออเราไม่ต้องการหรอกนะนี่ไม่ต้องการ เอาไปเอาไม้หมดเออต้องการไม้ผู้ช่วยเอาหมด ไอ้ผู้ช่วยลงไปเลยอ่ะเฮ้ยบ้านะ
เก็บไว้ในกล่อง
ไม่ต้องเอาไม้ไปแล้ว โอ้ย อย่าคาบเลยมั่วซั่วนะผู้ช่วย ผมว่านะ เก็บไปในกับตัวดีกว่า เพราะว่าผมไม่ไว้ใจพูดคนนี้นะคนนี้ก็ไม่ไว้ใจ เอาละเราต้องวางแผนไว้ก่อนแล้วกัน เพื่ออนาคตมันจะมีอะไรแบบนี้นะ เราจะเก็บอะไรเก็บไม้ไว้ก่อนแล้วกัน เออเก็บไว้ เก็บไว้ในใจ เอออืม อ่าเราขุดไป เออ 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 อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ก็ขุดด้วยนะ ช่างมันเลิกกันเออว้าว ขุดตั้งยี่สิบไหมผมได้แปดก้อนวะเนี่ย มันจะไปเหลือที่ผู้ช่วยมาแล้วแหละมันคงน่าจะแบบ ไปลาวาไปเล่นน้ำแล้วมั้ง โอ้ล่ะเรามี ที่ขุดหินแล้วโอเค อืม อยากได้เหล็กอะเหล็กอยู่ข้างหน้าผมเนี่ย เฮ้ยน่าน่าอยากได้อะ อืม ช่วย อืมใช่เออ genius มากเขา เขาโคตร genius เขาใช้ที่ขุดขุดดินว้าว ปกติมันต้องใช้ที่ขุดไม่ใช่เหรอมือก็ได้นะผู้ช่วย
มีเหล็ก
ใช้มือก็ได้ไม่ใช่เหรอ
มีเหล็ก
มีเหล็กด้วยแฮะเอาละเจอเหล็กผู้ช่วย ดูเราขุดเลยขุดขุดนี่ เออเหล็กอยู่ข้างล่างเนี่ย อุ้ย เสียงไม่ได้เนี่ย อุ้ยตั้งกันไม่ได้ด้วยตั้งคืนด้วยกันครับ ผมให้คืนครับไม่เอาครับ บล็อกนี้เออโคตรแข็งครับครับแล้วก็ครับได้แค่คุณที่ขุดหินเนี่ยนะครับได้แค่ที่ขุดหินเนี่ยเอาอันอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่อันนี้เออ เดี๋ยวนะ อะไรวะเนี่ย ไปช่วย เออ ไม่ไว้ใจอย่างแรงไม่ไว้ใจอย่างแรงเขานะ อย่าอย่าขุดอย่าขุดอย่าขุดบุดหยุด เอ้ยเอ้ย ลงน้ำดีนะห้ามทัน
ทำไม
ผู้ช่วย
ทำไม
เรารู้ไหมเราสามารถฟาร์มเร็วได้ผู้ช่วยถ้าเราไม่มีมอนตรงเนี้ยเราจะไม่มีเร็วฟาร์มนะผู้ช่วย ขุดเออขุดอย่าเอ้ยอย่า อะไรเนี่ย อี ปวดเอออย่างนั้นแหละ เออ อืม อือนี่
ขึ้นยังไง
นี่
เฮ้ย
ดูไว้นะฮะปวดเอออุ้ย skeleton กับซอมบี้เหรอ
ข้างล่างนี้จะมีอะไรต่อ
เออนี่ช่วยเราช่วยขุด เอ่อขุดถ่ายไปแล้วกันนะครับผู้ช่วย อะไรเออว้าวนี่เราอยู่ชั้นไหนแล้ววะเนี่ยเรานี่เรา
ชั้นสามชั้นสาม
อยู่ นี่เราอยู่ในโซน ถ้ำเนี่ยแล้วเนี่ยไม่ใช่ชั้นแต่เป็นถ้ำดีกว่านะเรียกง่ายดี
แล้วขึ้นยังไง
เออ
ขึ้นยังไงหรอื
อ ม เวอร์
นั่น
เกือบไปแล้วผม อุ้ย
โอ๊ย
ขอโทษผู้ช่วยเมื่อกี้เกือบอุบัติเหตุ อืมแล้วจะขึ้นยังไงวะเนี่ยต่อบล็อกไปใกล้กันต่อบล็อกก็จบเลย ไม่มีอะไรขัดขวางหรอกแม่คว้าอ่ะ อืมเราอยู่สถานการณ์ไหนก็มีบล็อกอยู่กับมือไงล่ะบล็อกไปครับ เออโอ้ยไม่ยอมคุณนะ เอ้ยเรามีถ่านเยอะ ถ่านแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ยนานี่ นะบ้านนะเฮ้ย ดีเจ้า แข็งแกร่งกันไปแล้วดิดิ เรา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  ไม่ใช่คนที่ได้มากผมคุยไม่ได้ ถอดใจแล้วแหละ มันคุยไม่ได้ ผมข้างล่างจะมีแมงมุมไหม โอ้ยถ่านเยอะเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่เล่นๆนะ
อาจารย์ขึ้นยังไง
ไม่ใช่เล่นๆด้วยนะมัน ผมพูดไม่ได้เฮ้ย บ้านะ
กดไม่ได้
มัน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 คือ มันคืออะไรวะนะ เอ้ยอย่าแย่งเหล็กผม เหล็กผมก็หมดนี่เป็นของผมทั้งหมด ไม่ใช่ของคุณแต่เป็นของผมหากก็ไม่ได้ทุกคน เฮ้ย ยูสร้างมาเพื่ออะไรวะเนี่ยไม่ใช่ของคุณเหรอเนี่ยว่าตกแต่งใช่ไหม โถ่เอ้ย มีท้องเนี่ย อืม เอาล่ะเราต้องการ ต้องการโคอุ๊ย
ไป
เอาตายได้ไงวะเนี่ย
ไม่มือแล้วมือแล้ว
นานี่ นอนไปแล้วเฮ้ยนอนไปแล้วเหรอ
นอนได้แล้ว
หรือว่าอืม เออ
ฉันต้องเอาอาหารแล้ว
อุ้ยอะไรวะเฮ้ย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 อืออือ อือตายไปซะ ตายไปซะ เจ้าน่ะอย่าไปลอยหลังฉันมันลอยหลังผมเยอะเลยอ่ะ บางอาจ ผมกำลัง กำลังขุดดีๆมันมาได้ไงวะเนี่ย มันไม่มีสปอนนะมันเกิดได้ไงอ่ะ ขวานใครวะเนี่ยเอาหมดไม่สนลูกใคร อืม